ชา
ไหนครับ
หลวงพ่ออาวัดทองใส เป็นเครื่องรางมหาเสน่ห์
นี่เป็น
เป็น
อ๋อขุนแผน
ใช่มันเป็นเนื้อดินผสมแร่ แร่ผสมพวก
วัดอะไรนะครับ
วัดทองใสนครปฐมเนี่ย
วัดธงชัย
หลวงพ่ออัพอ่ะ
หลวงพ่ออัพ
ตอนเราจะเห็นแต่
เนี่ยถ่ายวิดีโอพี่
นางพิมพ์แบบ ทางๆนะนั่งทาง
อ๋อนี่นางพิมพ์
อันนี้เป็นกอด โอประหลัดขิก
เขาสร้างประมาณปีไหนพี่นี่
เป็นเนื้อ โอ้จำไม่ได้จริงๆเนี่ย เพราะมันเป็นยุคแรกของแกไง
แล้วมันจะมี แบบแร่แบบระยิบระยับนะโดนแดด
ใช่ครับ มันเป็นเครื่องรางมหาเสน่ห์ส่วนมากมันจะมีพวกแร่
เรียกมันดูดซับอ่ะดูดซับทุกอย่างดึงดูด
ดึงดูด
อ๋อ
เชื่อเลย
มหาเสน่ห์ดึงดูดพวก หนุ่มสาวของมีเสน่ห์พูดง่าย
ใช่มันดูดซับ
อ๋อ
พวก มันจะมีพวกว่านเครือเถาหลงพวก
หลายอย่าง เยอะ
ดอกทองพวกอะไรเนี่ยพวกว่านพวกเนี้ยเขาจะมาผสมบดผสมกันเนี่ย
หนักไหมพี่หนักไหม
ไม่มันเป็นเนื้อว่านผสมดินประชามันจะไม่หนักมันจะเบา
อ๋อ
ผสมเนื้อดินประชา ดินเจ็ดประชา พวกดินโป่งที่ช้างกินเลยเนี่ยมันจะไม่หนัก
อันนี้ดูดติดไหมพี่ติดไหมดูดติดไหม
นางพญาไม่น่าติดนะเพราะว่าดินพิษณุโลกอ่ะจะไม่ค่อยมีไม่มีพวกแร่พวกนี้ แต่ถ้ากำแพงเพชรอ่ะ พวกซุ้มกออะไรนะจะดูดติด
แผน
เพราะนั้นจะเป็นมหาเสน่ห์
ไหนครับ
มหาเสน่ห์เป็นพวกนี้
อันนี้เป็นสมเด็จพระเจ้าตากสินเหรอ
ไม่อันนี้เป็นขุนแผนนางล้อม
เป็นแผนนางล้อม
แต่นั่งล้อม แต่ หลวงพ่ออะไร หลวงพ่อกล้วย
แผนนางล้อมแล้วก็ อันนี้เพชรพยาธร เพชรพยาธรมหาเสน่ห์
ข้างหลังเป็นปลา
เป็นไอ้นี่ไงนางเงือกที่งานกฐินน่ะ
นางเงือก อ๋อที่
เกี่ยวกับเมตตาค้าขายแล้วเนี่ย
ในธงบุญกฐินนะ
นั่นน่ะเนี่ยเมตตาค้าขาย
อ๋อ
ธงกฐิน อันนี้ก็เป็นเทวดา
ธงกฐิน
รูปหล่อ นางฟ้าเห็นก็ หลงไหลหมด
อ๋อ
เพชรพยาธร
แผงนี้มีแต่เครื่องรางนะครับ
นี่ก็เป็นแมว
อ๋อ
ลูกกอกแมว
อ๋อที่เขาหากันเนี่ยนะที่เขาไปเฝ้าเอาใช่ไหมเนี่ย
นี่แหละ อันนี้เป็นแมวของเพื่อนรู้จักกันเลย
ลูกกอกแมวเหรอ
นั่นแหละมัน คอกแรกมันเคยคลอดมาแล้ว ตอนแรกขอต่อเขาแล้วเขาไม่ให้คอกแรกอ่ะ
อ๋อ
มันคาบไปให้เจ้าของเขานี่แหละคาบไปวางให้
ดีนะบางตัวมันกินนะ
อันนี้รอบนี้คลอด5 ตัว ไอตัวนี้เป็นลูกกอก มันก็คาบไปให้วางให้เมียเขา
อืม
ตอนนี้เขาเห็นเขาเลยเอาไปตากแดด ผมก็เลยไปเอาต่อ ผมก็ลืมปิดทองเลยไปเลี่ยม ดัน ไปวิ่งผลไม้แล้วไปเห็นในนี่พอดี พวกที่เลี่ยมพระอยู่ด่านช้างแวะเลี่ยมเลยหรือ <laughs> ไม่ได้ซื้อทองผิดเลย นี่พระเจ้าตาก
นี่พระเจ้าตากสิน อันนี้วัดอะไรพี่
อันนี้แถว
ลูกพี่เขามานั่งตั้งแต่เช้ายังไม่ได้กันเลยยังไม่มีใครเปิดบินเลยอ่ะ
ไอ้นี่นครนายก
นครนายก
นครนายก อันนี้ไข่รุ่นแรก ไข่วัดเจดีย์รุ่นแรก อันนี้ออกปี38ย้อนรุ่นนี้ย้อนรุ่นแรก
ย้อนยุคน่าเล่นครับย้อนยุค
เนี่ยอันนี้ปี38ย้อนยุค แต่อันนี้รุ่นแรก อันนี้ปีที่6
46
ขุนพันเจ้าวิธี นี่ปีที่6
ทองใส่ด้วยเส้นใหญ่
พระออกปีเดียวกันปีที่6
อันนี้เรียกลูกแมวนะพี่นะ
เป็นลูกกอกเลยครับ
กอกเลยใช่ไหม
ใช่
แล้ว
ลูกกอก
นี่เป็นแผงพระริมคลองทวีวัฒนานะครับ
แล้วคนค้าขาย ผมก็ไม่เคยเห็น
วันนี้วันหวยออก
วันหวยออก
คนอะไรมา คือเอาอะไรมาวางมันก็เงียบ
ไม่เดินกัน
ๆลูกค้าเข้ามาไงเลยต้องมา
โอเคครับสวัสดีครับ